สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับโจแล้วครับผมที่ครัวง่ายของนายต้มโจ๊ก ก็วันนี้เป็นเมนูหมูสามชั้นนะครับ นี่ครับหมูสามชั้นประมาณสัก300 กรัม เป็นหมูสามชั้นผัดโหระพานี่นะครับ1 กรัมโหระพาก็เด็ดเอาแต่ใบนะครับล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย อันนี้เป็นเครื่องผัดจะมีกระเทียมกับพริกนะครับโขลกรวมกัน ซอสปรุงรสครับซอสฝาเขียวนั่นเองถ้าบ้านเราก็จะเรียกซอสฝาเขียวเนาะ ปลาครับ แล้วก็ผงปรุงรสนั่นก็คือ รสดีคนออะไรแบบนี้ครับเป็นผงปรุงรสสำเร็จรูป แค่นี้เองเราก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดนะครับ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆเดี๋ยวเริ่มเลย เลือกผัดนะครับเบอร์3อันดับแรกเราจะต้องรวนสามชั้นก่อน เพราะว่าสามชั้นค่อนข้างจะสุกยากนะครับก็จะใส่น้ำมันลงไปบางส่วนก่อน เพราะว่าเราจะเอาสามชั้นลงไปรวนจนมันเริ่มสุกแล้วเราถึงจะเอาพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดอีกทีหนึ่งฮะ ใส่ลงไปได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวร้อนน้ำมันร้อนอีกนิด นี่นะฮะ เราก็จะรวนไปสักครู่หนึ่งนะครับ ให้สามชั้นมาเริ่มสุกก่อน มีโจ๊กหั่นสามชั้นชิ้นค่อนข้างใหญ่นะฮะ เต็มปากเต็มคำ โอเคเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็รวนอย่างเงี้ยกลับซ้ายกลับขวาไปสักพักหนึ่งก่อนให้มันสุกอีกทีหนึ่ง มันจะมีน้ำมันออกมาจากสามชั้นด้วยใช่ไหมครับเราก็น้ำมันนั้นแหละครับผัดมันจะหอมมันจะเหมือนน้ำมันหมูที่เราเจียวเลยครับ เดี๋ยวนี้เพื่อนๆมาดูตอนที่มันสุกโอเคแล้วกันครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะมันต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่ง นี่นะครับเพื่อนๆก็ รวนกับน้ำมันมาจนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกไปข้างหนึ่งเราก็เอา พริกกระเทียมครับใส่ลงไปผัดเลย ถ้าน้ำมันไม่เยอะมากไม่ต้องเอาออกนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเยอะก็ตักออกนิดนึงนี่นะฮะ จะประมาณนี้ เราก็ผัดจนกระเทียมมันเหลืองนะครับหมูมันก็จะสุกลงไปอีก เป็นไฟนิดนึง มันจะได้เกรียมๆหน่อย แล้วก็ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอยซอสปรุงรสโทษที เมนูนี้เราไม่ใส่น้ำมันหอยนะครับโทษที อันนี้เป็นซอสปรุงรสครับ ก็ผงปรุงรส อัตราส่วนเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับผม นี่ฮะ หอมแล้วที่โจ๊กหั่นสามชั้นชิ้นใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เรารวนกับตอนที่เราผัดนะครับน้ำมันมันออกมาเนี่ยมันจะหดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นโหระพาครับ เอามาผัดเลย แล้วก็ผัดให้โหระพาสลดนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วฮะ กลิ่นของใบโหระพาเวลามันโดนกับน้ำมันเนี่ยมันจะหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆ เหมือนเวลาเราไปทานพวกผัดชาผัดหอยลายอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี่เป็นหมูสามชั้นแล้วก็มีความเผ็ด ปิดไฟได้ครับผม สามชั้นผัดโหระพาง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กครับผม ก็คือรวนหมูก่อนเนาะให้มันหอมๆนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาลงไปผัดกับพริกกระเทียม